ขึ้นมาตรงบริเวณนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาร่องแก้มค่ะ ทาครีมคอลลาเจนเปปไทด์ลงไปนะคะ ลงไปที่บริเวณเนื้อก็จะเป็นความเข้มข้นแบบนี้นะคะ ทาลงไปที่ตรงจุดร่องแก้มตรงนี้ค่ะ ให้เห็นถึงความเข้มข้นของครีม และหลังจากนั้นค่ะเราจะดึงตึงแล้วใช้นิ้วมือเรากดอัดคลึงครีมลงไปนะคะ ให้ครีมซึมลงสู่ร่องแก้มร่องลึกก่อนนะคะ ใครที่ปัญหาร่องแก้มลึกๆค่ะ ดึงตึงแล้วกดอัดครีมลงไปจุดนี้นะคะ พอกดอัดครีมลงไปเสร็จแล้วใช้มะเงกเราค่ะ ข้อที่สองนะคะ หมุนวนแบบนี้ค่ะ หมุนวนตั้งมือขึ้นนะคะ ตั้งมือขึ้นแบบนี้หมุนวนแล้วก็ลูดออกนะคะ หมุนวนตรงบริเวณร่องแก้มตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วลูดออกนะคะทำไปเลยค่ะสามรอบค่ะลูดแล้วไปหยุดที่บริเวณแนวกรอบหน้านะคะ พอครบสามครั้งก็เลื่อนมาค่ะ ตรงบริเวณช่วงนี้ค่ะ ช่วงมุมปากลงมาแนวร่องน้ำหมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูดออกนะคะทำทั้งหมดสองจุดจุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะคะท่านี้ค่ะที่มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ ก็จะช่วยเก็บนะคะ พอครบสามครั้งแล้วค่ะ ใช้ส้นมือเรานะคะ สวัสดีค่ะ อยากให้สอนนวดจุดไหนบอกนะคะ รีดไปห้าครั้งนะคะ จากข้างร่องแก้มปีกจมูกรีดไปที่สุดกรอบหน้าห้ารอบค่ะ เสร็จแล้วใช้น้ำหนักมือตรงส้นมือตรงนี้นะคะ วางลงไปที่คางค่ะ แล้วลูด ลูดไปที่แนวติ่งหูนะคะห้าครั้งค่ะ กดน้ำหนักส้นมือลงได้เลยนะคะ กดน้ำหนักส้นมือลงนะคะ ห้าครั้งแล้วกดค้างทิ้งไว้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนดูหน้าฝั่งนี้ของโปรจิ๊บฝั่งนี้มันเริ่ม